อ้าวแล้วใครเอาดัมเบลไปไหนอ่ะ
แกคิดว่าอาจจะต้องแกคิดว่าแกต้องหลอกปะ
ไม่เคยคิดว่าตัวเองต้องหล่อเลย
ไม่ได้คิดใช่ไหม บางครั้ง
ถ้าเกิดมา ไม่เคยคิดว่าตัวเองต้องแบบขึ้น
พี่มองว่าเพลงนี้มันไม่ได้เป็นเพลงที่สนุกสุดโต่ง พี่ก็เลยไม่ได้ใส่เยอะ
พี่โอผมมีแนวแนวคิดใหม่แล้ว ในการแต่งเพลง ผมได้อีกหนึ่งเพลงละ
อุ้ยมาริวไปโดนเลยมา
มาแบบจริงจังมากเลยมาริว
ไอ้นี่เหรอก็ที่คลาส acting อ๋อใช่เป็นเพลงที่แบบว่า
เหมือนโดนหมากัดเลย
ทุกคนจะต้องแบบ
จริงว่าเกี่ยวกับอะไร
เดี๋ยวแต่งเสร็จแล้วเดี๋ยวบอกพี่โอจะแบบ
นี่
นี่คือมาบอกเกริ่นไว้ก่อน
เปลี่ยนไว้
มีเกิดมาให้อยากรู้นะเว้ย
เออ
จับมือกัน
มาริวเขาไปหน้าแหกเลย
ไอพี่ชอบเสื้อเกี่ยวกับเสื้อสวยจริงๆ
ใช่วันนี้เสื้อก็สวยเสื้อมาริวอะพรุ่งนี้พรุ่งนี้วะเสื้อพรุ่งนี้
มันอยู่ที่ไม้แขวนเสื้อพี่ พี่ดูหุ่นมันจะเป็นตัวตัว
สวยมาก
วี มาอย่างเงี้ยมันเป็นสามเหลี่ยม
อ๋อ อ๋อ
โดยเฉพาะนมเนี่ยโอ้โห
<laughs>
ไขมันล้วนๆ
นมโคตรใหญ่อะ วันนี้มาริวมันเครียดๆตอนแรก
อ้าวริวมันเป็นคนที่โชคดีอย่างหนึ่งคือมันเป็นคนร้องเพลงไม่เพี้ยนแล้วมันก็เป็นคนที่ร้องเสียงมันอะ ออกมาถูกต้องตามกฎหมายไทยอะ
วันนี้มัน อาร์ แอนด์ บี นะตอนจบตอนจบดี
อืม
คือเมื่อวานตอนซ้อมอ่ะมันจบแบบไอ้นี่เกินไปพี่เลยบอกไปทำให้เนียนนิดนึงแล้วมันก็จบดีวันนี้
เยอะเกิน มันชอบคิดว่าแบบจะต้องเยอะเกินอย่างเงี้ย แบบเยอะๆอะไรเงี้ยจริงๆมันไม่ได้อยากเยอะหรอกแต่ด้วยแบบ
โดนชมด้วยนี่ว่าเสียงเป็น อาร์ แอนด์ บี อ่ะ
เออ
เบนก็โดนชมว่าเนื้อเสียงดี
เบนน่ะ มันจะมีเรื่อง นิดนึงในใจคือแบบ ไม่ได้คิดว่าอะไรนะคือด้วยความที่ว่าเราเป็นคนที่ร้องเพลงอะฝึกมานานมาก